สวัสดีนะครับ วันนี้ก็พบศิษยาภิบาลในอังคารที่ สิบสอง กันยายนนะครับ ขอบพระคุณความรัก การปกป้อง การดูแลรักษามาถึงชีวิตของพวกเราทุกคน พระวจนะของพระเจ้าวันนี้ในสดุดีบทที่ สี่สิบสอง ผมตั้งหัวข้อว่าดาวิดกับพระเจ้า ทำไมผมตั้งเพราะเป็นสิ่งที่เป็นประสบการณ์ หรือเป็นชีวิตของดาวิดที่ท่านเองได้บรรยายแสดงออกมาถึงความรู้สึกในจิตใจที่ท่านเอง ได้เผชิญ นะครับ ผมแบ่งข้อคิดออกมาเป็นสองข้อคิด คือข้อคิดที่หนึ่งคือดาวิดแสวงหาพระเจ้า อยู่ในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สาม นั่นเป็นข้อที่พวกเราหลายคนคุ้นเคย แล้วบางคนก็ได้ท่องจำนะครับ กวางกระเสือกกระสนลำหาหาทานน้ำฉันใด จิตวิญญาณของข้าพระเจ้าก็กระเสือกกระสนหาพระองค์ฉันนั้น จิตใจของข้าพระองค์กายหาพระเจ้า ผู้ทรงพระชนม์เมื่อไหร่ข้าพระองค์จะได้เห็นพระพักตร์พระเจ้า ข้าพระองค์กินน้ำตาอ่านอาหารทั้งกลางวันขณะที่พูดกับข้าพระองค์ทั้งกลางวันแล้วว่าพระเจ้าของเจ้าอยู่ที่ไหน ในช่วงที่ดาวิดเผชิญกับ ใช้คำว่า ความทุกข์หรือศัตรู นะครับ ที่ท่านเอง ได้รับในโดยเฉพาะบรรยายในข้อสามบอกว่า กินน้ำตาต่างอาหาร แล้วก็ยังมีคนพูด ศัตรูของท่านว่าพระเจ้าของเจ้าอยู่ที่ไหน สิ่งที่ดาวิดตอบสนอง นะครับ นั่นก็คือดาวิดแสวงหาพระเจ้า พี่น้องครับพวกเราเมื่อเรากำลังตกอยู่ในช่วงที่เราอาจจะทุกข์ หรือเราตกอยู่ในช่วงที่เราเจ็บป่วย หรือผิดหวัง นะครับ ถึงขนาดต้องร้องไห้ เสียน้ำตา กินน้ำตาแทนอาหาร สิ่งที่เราควรทำนั่นก็คือเราจะต้องแสวงหาพระเจ้า ดาวิด ได้ใช้คำเปรียบเทียบกวางที่กระหายหาน้ำ คำว่ากระหายแสดงถึงความตั้งใจ หัวใจที่มุ่งมั่น นะครับ เข้าหาพระเจ้า อันนั้นแหละเป็นสิ่งที่เราเองควรจะทำในขณะที่กำลังอยู่ภายใต้แรงกดดันต่างๆของชีวิต ดาวิดแสวงหาพระเจ้า แสวงหา ที่จะได้เห็นพระพักตร์พระเจ้า นะประสบการณ์ที่ลึก นะพวกเราอาจจะไม่ต้องมีความทุกข์ถึงจะแสวงหาพระเจ้า เสมอไป แต่ หัวใจของการแสวงหาพระเจ้า อยากจะรู้จักพระเจ้า อยากจะมีประสบการณ์กับพระเจ้าที่ลึกขึ้น อยากจะเห็นฤทธิเดชของพระเจ้า อยากจะเห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้า อยากจะให้พระเจ้าใช้เรา หรืออะไรจุดๆๆอีกมากมาย ที่เรากระหายที่อยากจะได้ นะ แต่ดาวิดนั้นเขาได้เขาอยากได้อะไร คืออยากจะได้เห็น พระพักตร์ของพระเจ้า นะครับเหมือนอย่างโมเสสนะครับที่อยากจะเห็นพระพักตร์ของพระองค์เรามีความต้องการอะไรครับที่อยากจะได้ หรือกระหาย นะอยากจะมี จาก นั่นข้อคิดที่ฝากไว้ นะประการที่สองครับดาวิดทูลความในใจของพระเจ้า นะมีแบ่งออกเป็นสี่ข้อย่อยด้วยกัน สองจุดหนึ่ง ท่านระลึกถึงงานฉลองอยู่ในข้อที่สี่ เมื่อข้าพระองค์ระบายความในใจ ครับบางครั้งการอธิษฐานเป็นการแสดงออกไม่เพียงแต่เราพูดหรือเราขอ นะหรือเราแบบเป็นการระบายถึงความต้องการเป็นการระบาย ถึงความทุกข์ของเราเป็นการระบายถึงความรู้สึกของเราที่มีต่อพระเจ้าด้วย ดาวิดพูดถึงระลึกถึง นะระลึกถึงอะไรระลึกถึงงานเฉลิมฉลองที่ท่านเคยมีประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ ที่เป็นคนนำขบวนแห่เข้าไปในพระนิเวศของพระเจ้า ในช่วงชีวิตที่ท่าน มีความสุขความชื่นชมความยินดีพร้อมกันกับประชาชนของท่าน ประการที่ สองจุดสอง ครับ ท่านท้อและทุกข์ใจนะท่านพูดในที่นี้ถึงสามครั้งจิตใจของข้าของข้าเอ๋ยไฉนจึงฝ่ออยู่ การ จิตใจภายใน ที่ฝ่ออยู่หมายถึงขาดกำลังใจ อะไรทำไมจึงทำให้ดาวิดจึงรู้สึกใจฝ่อ ใจห่อเหี่ยว ใจหดหู่ใจท้อแท้ก็อาจจะเป็นเพราะสิ่งที่ท่านเองพูดในข้อที่สามความทุกข์ที่ท่านได้รับจากศัตรู นะครับ พี่น้องครับใจของเรา นะครับที่ ฝ่ออยู่ นะ เรา ได้เห็นอย่างหนึ่งที่สอนเรา ก่อนหน้านี้ในข้อสี่ดาวิดพูดถึงเรื่องของเสียงโห่ร้องยินดีเสียงการเฉลิมฉลองแต่ดาวิดในพูดถึงเรื่องในภาพข้อห้านี้กลับพูดถึงเรื่องของความท้อแท้และความทุกข์ใจ ให้เราได้เห็นนะครับชีวิตของคริสเตียน เราเองอาจจะต้องมีภาพสองภาพหรือมีชีวิตสองชีวิตนะครับ ที่อาจจะเกิดขึ้นกับชีวิตของพวกเราคือความสุขและก็ความทุกข์ นะความสำเร็จ นะครับความล้มเหลว นะความสมหวังกับความผิดหวัง เราไม่มีคริสเตียนคนใดนะครับที่จะพบ ดีพร้อม บริบูรณ์ ครบถ้วนไม่มีสิ่งใดที่บกพร่องหรือชีวิตราบรื่นนะครับ ใน สองจุดสาม ครับท่านไม่เข้าใจ นะโดยที่ท่านพูดบอกไฉน พระองค์ทรงลืมข้าพระองค์ไฉนพระองค์ทรงลืมข้าพระองค์ไฉนพระองค์ทรงลืมข้าพระองค์ ดาวิดนั้นเป็นการบรรยายถึงความรู้สึกของท่าน นะครับว่า พระเจ้านั้นลืมหรือพระเจ้าทอดทิ้ง เราต้องเข้าใจนะครับหลายครั้งเมื่อความทุกข์เกิดขึ้นในชีวิตของเรา เราก็มักจะคิดหรือเข้าใจ หรือรู้สึกไปว่าพระเจ้าทรงจะไม่ลืมเรา เราจำได้ไหมครับ เมื่อสาวกอยู่ในเรือและเกิดพายุ แล้วสาวกก็กลัวและสาวกก็พูดว่าพระองค์เจ้าข้า พระองค์ทำไมครับ ไม่เป็นห่วงข้าพระองค์เลยพระเจ้าไม่เคยลืมนะครับดูเหมือนบางครั้งเราคิดว่าพระองค์นอนหลับ อยู่ไม่ตอบสนองเราเงียบไป นะครับ โดยเฉพาะช่วงที่เราตกอยู่ในความทุกข์ลำบาก ในความเป็นมนุษย์ของเราเรามักจะคิดและเข้าใจเช่นนั้นแต่ยืนยัน นะครับให้เขามั่นใจเราดาวิดพูดในข้อที่ สองจุดสี่ นะ คือ ท่านเชื่อหวังใจในพระเจ้า สังเกตดูมีพูดคำนี้ถึงสามครั้ง ดาวิดพูดสามครั้งถึงว่าจิตใจของข้าเอ๋ยไฉนจึงฝ่ออยู่ถึงสามครั้งและดาวิดก็ตอบ แล้วก็พูดตามมาว่าจงหวังใจในพระเจ้าเพราะข้าพระองค์จะยกย่องพระองค์อีก นะคำว่าอีกสังเกตดูก็คือจะมีโอกาสได้ชื่นชมยินดีด้วยเสียงโห่ร้องยินขอบพระคุณ การเฉลิมฉลองในภาพของข้อที่สี่นั้น นะพี่น้องครับเรา ขณะที่เรากำลังเผชิญสิ่งที่เราไม่เข้าใจบางครั้งเราก็ไม่รู้ นะครับว่าพระองค์ทอดทิ้งเราในความทุกข์ในลำบากความผิดหวังความล้มเหลว ให้เราหวังใจเชื่อมั่นใจในพระเจ้า ว่าพระเจ้า ไม่ได้ทรง ทอดทิ้งเรา แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับขอพระเจ้าอวยพรและหนุนใจเราด้วยถ้อยคำพระวจนะของพระองค์วันนี้